สวัสดีค่ะ เจน Katniss PJ คลิปนี้นะคะเจนจะมาแนะนำวิธีการอัพผู้รักษาประตู นิคโป๊ป จากการแลกตั๋ว Nominating ห้า ดาว กดแลกเลยค่ะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด สามสิบแปด point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพผู้รักษาประตู นิคโป๊ป ให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด และมี point เหลือไปอัพ Play Style คืออัพผู้รักษาประตู หนึ่ง แปด ผู้รักษาประตู สอง เก้า ผู้รักษาประตู สาม เจ็ด จะเหลือ point อยู่หนึ่ง point นำไปอัพ Play Style เพิ่มได้นะคะ นิคโป๊ปจะตันอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ อัพเลยค่ะ นำมาเพิ่ม Play Style จะตัน เก้าสิบเก้า ได้หนึ่ง Play Style นะคะ นำมาใส่ในทีมจะตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ก็ต่อเมื่อค่าทีม Play Style รวมต้องไม่ต่ำกว่า เก้าสิบหก นะคะ สำหรับคลิปนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบเจนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย